สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้ก็มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเจอในเรื่องของวิธีการ ขยายพันธุ์ แบบง่ายๆ สิ่งที่สำคัญในการที่จะต้องมีคือตัวนี้เป็นขุยมะพร้าว อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแก้วหรือจะเป็นขวดน้ำก็ได้นะครับ ขุยมะพร้าวแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ ล้างสารทาให้เรียบร้อยนะเอาขุยมะพร้าวของเราใส่ไปก่อนเลยแล้วต่อไปเติมน้ำ เติมน้ำทำไม เติมน้ำให้ขุยมะพร้าวมันลงไปอยู่ข้างล่างก่อน ให้มีความแน่นๆนิดนึงต่อไปนะครับทำการเจาะ ไม่ใช่เจาะข้างล่างสุดนะ เจาะให้เหนือขึ้นมาหน่อยนิดนิดนิดนึงนะไม่ต้องเจาะพี่ เจาะเพื่อระบายน้ำนะครับ ไม่ให้น้ำมันขัง ถ้าน้ำขังอาจจะเกิดอาการรากเน่าได้นำดู แบบนี้ เสียบลงไป เสียบลงไป เสียบลงไปเอาไปทำการรดน้ำนะครับ รดน้ำเพื่อให้ขุยมะพร้าวเข้าไปกดกับบริเวณ ปลายจุดที่เราเสียบลงไปนะ สามารถนำไปขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับ เราสามารถถอดเทออกมาได้ทั้ง กระถางเลย นี่ ถอดนำไปปลูกได้เลยนะครับ ง่ายเนาะ